หาเงินได้คล่องแคล่วขึ้นความสำเร็จคุณยังเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคยังต้องต่อสู้และดิ้นรนเป็นอีกหนึ่งราศีการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากๆ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดถึงดวงดาวที่โยกย้ายช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในการที่ดวงดาวเขาโยกย้ายเปลี่ยนราศีซึ่งในแต่ละเดือนทุกๆเดือนนะครับดวงดาวเขาจะมีการโยกย้ายแล้วแต่ว่าดาวดวงไหนจะย้ายในวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับในกรณีที่ดวงดาวย้ายแบบนี้นะครับในแต่ละเดือนว่าเวลาที่ดาวเขาย้ายเปลี่ยนราศีเนี่ยมันก็จะต้องกระทบแล้วนะครับว่าผลของชีวิตของคนในทั้งสิบสองลัคนาราศีจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างเวลาที่ดาวแต่ละดวงย้ายมีผลมีอิทธิพลยังไงบ้างว่าดวงดาวนั้นย้ายไปยังไงแล้วให้ตำแหน่งอะไรบ้างในดวงของแต่ละคนทั้งสิบสองลัคนาราศีนะครับคลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดถึงดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าเมื่อดวงดาวที่โยกย้ายแบบนี้นะครับในแต่ละเดือนนะครับว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวย้ายข้ามราศีหลายๆดวงจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับเรามาดูดาวดวงแรกที่จะย้ายในวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับนั่นคือดาวพระพุธย้ายวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับดาวพระพุธนะครับเป็นภพเรือนการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภแล้วดาวการเงินย้ายเข้าทับตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภวันที่สองนะครับถ้าดาวการเงินย้ายไปทับตัวเราแบบนี้ช่องทางการเงินหรือช่องทางการหาเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับและอีกอย่างดาวพระพุธทับตัวแบบนี้ในการหาเงินก็อาจจะค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะครับแต่ดาวการงานของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศอาจารย์มองว่าความเหนื่อยของคุณอาจจะยังมีอยู่นะครับในเรื่องของการทำงานแต่ในการหาเงินก็ยังประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะดาวการเงินทับตัวแบบนี้นะครับต่อไปดาวอีกดวงหนึ่งที่จะย้ายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพระอาทิตย์ตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพระอาทิตย์เป็นภพเรือนพันธุอาจารย์มองว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับความ แสงสว่างหรือในเรื่องของการงานในเรื่องของการที่คุณจะได้การช่วยเหลือจากครอบครัวหรือการ support จากครอบครัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วดาวพระอาทิตย์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งคือในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนการเงินถือว่าแสงสว่างทางด้านการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นกันนะครับดาวพระอาทิตย์ไปส่องแสงทางด้านการเงินให้นะครับทีนี้ดาวพระอาทิตย์ย้ายไปออยู่ในเรือนการเงินในราศีเมถุนซึ่งราศีเมถุนหรือดาวพุธเป็นดาวประจำเรือนเกิดตรงราศีเมถุนแล้วดาวพระพุธก็ยังเป็นภพเรือนการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับต่อไปดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับดาวพระพุธเป็นภพเรือนการเงินหรือตำแหน่งการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งตรงราศีเมถุนนั้นนะครับเป็นภพเรือนการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพระพุธย้ายไปอยู่ตรงนั้นนะครับไปสู่เรือนตัวเองหรือแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีทีนี้คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเป็นไงครับการเงินคุณจะแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าดวงดาวเขาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของตัวเองแบบนั้นนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ในเรื่องของการเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอังคารดาวพระอังคารเนี่ยเขาจะย้ายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้ดาวพระอังคารเป็นตำแหน่งวินาศและภพเรือนปัตตนิหรือคู่ครองนะครับเขาย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกก่อนนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภดวงดาวศุกร์นั้นนะครับเขาทับดาวพระอังคารอยู่ในราศีกรกฎช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าคุณเองยังต้องเรียกฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคยังต้องต่อสู้และดิ้นรนนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวพระอังคารเป็นภพเรือนวินาศแต่โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นคู่มิตรกันนะครับแต่ดาวพระอังคารถึงจะเป็นวินาศก็จริงแต่ดาวพระอังคารเดินเป็นมิตรหรือไม่แข็งแรงหรือไม่ค่อยเดินแบบเต็มกำลังมากก็ถือว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและอีกอย่างหนึ่งด้วยดาวศุกร์และดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกันความตั้งใจในเรื่องของการทำงานหรือการหาเงินของคุณก็ยังมีอิทธิพลที่ค่อนข้างสูงและส่งผลให้คุณนั้นหาเงินได้แบบคล่องแคล่วขึ้นนะครับดาวศุกร์นะครับจะย้ายอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับซึ่งดาวพระอังคารย้ายไปก่อนแล้วนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีแล้วดาวพระศุกร์ก็ย้ายตามไปแล้วดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ย้ายไปอีกครั้งหนึ่งเข้าราศีสิงห์นะครับดาวพระศุกร์ก็ยังได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกเช่นกันนะครับอาจารย์มองว่าตัวตนของคุณเนี่ยเดินแข็งแรงและได้ตำแหน่งที่ดีมากๆความสำเร็จของคุณก็ยังมีสูงอยู่ถึงดาวการงานของคุณจะไปตกอยู่ในเรือนวินาศก็จริงแต่ตัวตนของคุณค่อนข้างแข็งแรงความสำเร็จก็ยังเกิดขึ้นนะครับถึงมันมีข้อเสียอยู่บ้างในบางจุดนะครับแต่ข้อดีของคุณค่อนข้างเยอะและอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์มองว่าความสำเร็จคุณยังเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องในช่วงของเดือนนี้นะครับด้วยดาวการเงินของคุณแข็งแรงและเดินในตำแหน่งที่ดีเป็นเกษตราธิบดีการเงินของคุณก็อาจจะเข้าได้หลายช่องทางอีกเช่นกันแต่คุณอาจจะต้องมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับดาวพฤหัสในดวงของคุณเนี่ยเขาเป็นภพเรือนลาภะแล้วดาวพฤหัสก็ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนวินาศอีกเช่นกันทั้งการงานทั้งโชคลาภไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะครับอาจารย์มองว่าคุณก็โฟกัสในเรื่องของการงานดีกว่าเพราะการเงินคุณเดินดีแต่ในเรื่องของโชคลาภอาจจะเขาเรียกว่าพักหรือโฮไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทุ่มมากนะครับเพราะการลงทุนของคุณมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะว่า ดาวโชคลาภหรือดาวลาภะเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วเขาอยู่ตรงนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงหนึ่งปีนี้นะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภอาจารย์มองว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานและโฟกัสในเรื่องของการหาเงินนะครับแต่ในเรื่องของการลงทุนอาจารย์อยากให้คุณพักไว้ก่อนในช่วงหนึ่งปีนี้เพราะดวงดาวลาภะเดินในตำแหน่งที่เสียนะครับดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้ดวงแบบนี้แล้วนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็วางแผนในการดำเนินงานหรือดำเนินธุรกิจอย่างรอบคอบและมีสติในการดำรงชีวิตนะครับตัวของคุณจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในมุมที่มีจุดเสียนะครับการทำนายดวงแบบนี้เป็นการทำนายดวงแบบองค์รวมนะครับทีนี้ดวงของคนเรามีขึ้นมีลงแต่ว่าการที่เราจะทราบดวงนะครับว่าดวงของเราในช่วงนี้เป็นเกณฑ์ยังไงบ้างเนี่ยนะครับต้องรู้ดวงในจุดเกิดของเราด้วยว่าดวงจุดเกิดกำเนิดเกิดของเราณวันที่เราเกิดดวงดาวเดินแบบไหนและดาวแต่ละดวงเดินให้คุณกับเรายังไงบ้างนะครับแล้วการที่ดวงดาวเขาโยกย้ายแบบนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลในลัคนาราศีเกิดของเราอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ดูดวงให้แบบนี้ไม่ได้เจาะจงว่าดวงของคนใดคนหนึ่งเป็นดวงเกณฑ์ชะตาองค์รวมของคนที่เกิดในแต่ละลัคนาราศีนะครับความแม่นยำอาจจะไม่ได้ครอบคลุมในทุกดวงเกิดของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าใครอยากทราบดวงเกิดของแต่ละคนนะครับแบบละเอียดเลยนะครับโดยที่เราต้องรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอย่างชัดเจนถ้าทราบจังหวัดเกิดด้วยได้ยิ่งดีนะครับอาจารย์จะสามารถทำนายดวงคุณได้ค่อนข้างแม่นยำและรู้ในดวงจุดเกิดของเราว่าดวงของเรามีขึ้นมีลงมากน้อยแค่ไหนและดวงของเราจะรวยได้หรือไม่นะครับและอีกอย่างหนึ่งการที่ดวงดาวเดินแบบนี้นะครับการที่ดวงดาวส่งผลและมีอิทธิพลกับดวงของเราอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับเราต้องรู้จุดเกิดอย่างชัดเจนนะครับว่าดวงของคุณณเดือนนี้มันขึ้นหรือลงหรือเดือนนี้ดวงของคุณเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยใดๆหรืออยากดูดวงแบบละเอียดกับอาจารย์นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตนะครับอาจารย์คิวขอบคุณครับสวัสดีครับ